ตอนนี้เราอยู่ที่อควาเรียมนะคะ Churaumi Aquarium เป็นอควาเรียมที่ดังมากๆของโอกินาว่านะคะ และที่ต้องมาเจอให้ได้คือน้องหลามวาฬที่อยู่ข้างหลังเรา อันนี้เป็นแค่รูปปั้นก็คือใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าของจริงก็คืออยู่ในอควาเรียมนั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครเป็นนักดำน้ำเนี่ยความใฝ่ฝันของเขาคือจะต้องแบบอยากว่ายน้ำคู่กับหลามวาฬหรือถ่ายรูปคู่ วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้วเขาคนเริ่มเข้าแล้วเขาเปิดประมาณแปดโมงครึ่งเนาะ วันนี้วันจันทร์คนไม่เยอะมากแต่ว่าตอนนี้คือคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาเต็มเลยอะ ไปค่ะไปค่ะ ก็เข้ามาโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นตู้อควาเรียมใหญ่ๆเลย แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนปลาทะเล คือเหมือนแบบเราดำน้ำความลึกน่าจะประมาณห้าเมตร ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวย เพราะว่าแสงมันลงมาพอดี แล้วก็เห็นปลาเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหลามวาฬเนี่ยต้องอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือดูปลา ทะเลไปก่อน สวยสวย จากเมื่อกี้นะคะเขามีการจัด โซนเนี่ยไล่ระดับความลึกด้วยตอนเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นลึกแบบประมาณสามเมตรห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ยใต้น้ำเนาะก็แสงพระอาทิตย์ก็ยังส่องมาได้พอเดินลงมาสักพักหนึ่งอ่ะจะเป็นโซนที่แบบว่าทะเลน้ำลึกละก็คือค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็จะเห็นปลาบางตัวมันหน้าตาแบบน้อยๆอ่ะหน้าตามันมูตู้มูตู้อ่ะก็คือปลาพวกนี้มันไม่ค่อยไปน้ำตื้นนะคะมันก็จะเป็นแบบหน้าตาประหลาดประหลาดหน่อย คล้ายกับ theater นะคะที่เราสามารถที่จะมานั่งชมวิวได้ยาวๆเลยนะคะก็ตอนนี้ตู้นี้จะเป็นตู้ที่เป็นน้ำลึกแล้วค่ะเราก็จะเจอกับปลาใหญ่เนาะที่เจอเป็นไฮไลท์ก็คือน้องหลามวาฬนะคะฉลามวาฬแล้วก็มีแมนต้านะคะซึ่งแมนต้าเนี่ยเขาก็จะบินเหมือนแบบ จานบินอะเท่มากเลยก็ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านข้างนะคะแล้วก็ตู้นี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฉลามวาฬเขาก็จะว่ายน้ำวนมาแบบนี้อยู่ข้างหลังตอนนี้เห็นปะ เดี๋ยวเขาจะวนมาไกลๆนะคะ แล้วก็ให้สังเกตว่าข้างๆของฉลามวาฬเขาจะมีปลาเล็กปลาน้อยอ่ะเกาะอยู่ที่ครีบด้วย เหมือนแบบปลาขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวตีโค้งมาแล้ว คือฉลามวาฬเนี่ยหายากมากในทะเล คือต้องคุณต้องโชคดีอ่ะ ถ้าเป็นนักดำน้ำอะเนาะ คือแบบต้องดวงดีถึงจะได้เจอแล้วก็ถ่ายรูปใกล้ๆ อันนี้เรามาของอควาเรียม เปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะ การดูฉลามวาฬเนี่ยคือมีหลายมุมมาก ห้องเมื่อกี้จะเป็นแบบ theater ใช่ไหม พอเดินมาสักพักหนึ่งอ่ะ เราจะเห็นอันนี้คือแบบเป็น main เลยอ่ะ คือเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากๆนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบตู้ใหญ่ๆ มาอยู่ตรงตู้ใหญ่แล้วนะคะตรงนี้ เอ่อ feeling ตอนนี้คล้ายๆกับเราดำน้ำพร้อมกับฉลามวาฬเลย แล้วก็เอ่อเป็นแนวแบบว่าเห็นใต้ท้องฉลามวาฬสวยมากเลย แนะนำมาเช้าๆ คนจะน้อยวันนี้เราจะได้ถ่ายรูปมุมสวย ตอนนี้เราอยู่ในคาเฟ่อุ้ย Ocean Blue ข้างบน เป็นน้องหลาม เออ น่ารักมากเลย ก็เป็นคาเฟ่ที่เราจะมีเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ในการนั่งอยู่ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็จะได้ใกล้ชิดกับบรรยากาศ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่แบบวิวดีมากเลย คือแต่ต้องรอจังหวะนิดนึง เพราะว่าฉลามวาฬนะเขาไม่ค่อยบินลงมาต่ำๆ <laughs> ไม่ค่อยว่ายลงมาต่ำๆอะไรแบบนี้นะคะ เออ อันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นพวกมันต้า มันต้าจะว่ายต่ำหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะรอช็อตที่ฉลามวาฬว่ายลงมาใกล้ๆเราเราจะได้ภาพตรงนี้ ต้องใช้เวลานิดนึง สวยอ่ะ ตอนนี้เราเดินออกมาที่ร้านของฝากนะคะ ของน่ารักมากเลย มีตุ๊กตาหลามวานด้วยนะคะ มีของทุกอย่างเสื้อผ้า เอ่อ แล้วก็มีแบบ เอ่อ น้ำดื่มอะไรเงี้ย ขนมทุกอย่างน่ารักเลยอ่ะ น่ารักมาก รักโอ้ยนี่เป็นหลามวานตัวใหญ่ และนี่ค่ะ มีเฉพาะที่อควาเรียมนี้นะคะ เป็นชูราอุมิโซดาป๊อปค่ะ เราเห็นไหมจำคนนี้ได้เปล่า น้องหลามวานที่เวลาเจอกล้องแล้วจะว่ายหนีฟิวอะไรนี้นะคะ ก็มาหยอดกันได้ ร้อยห้าสิบ เยนนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอลองชิมเลยแล้วกันนะ
ราคาไม่แพงด้วยนะ
เนาะ
ใช้มือต้มดีกว่าไหม
เป็นสีฟ้าแฮะ ใช่ไหมมันเป็นสีฟ้าเนาะ
น้ำเป็นสีฟ้า
อืม อร่อยซ่าซ่า
ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบเยน
แล้วเย็นไหม
เย็น <laughs> อร่อยเป็นน้ำสีฟ้าฟ้า
อ๋อที่อื่นไม่มีขาย
เป็นไงคะน้อง น่ารักไหมคะน้อง
น่ารักมาก
อืม
ว่ายหนีตลอด
นั่นสิ มีคำแนะนำไหมคะ ถ้าเจอน้องหลามวานที่นี่ควรจะมีวิธีการยังไงจะได้รูปสวยคะ
ก็รอทั้งวัน
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว
รอ ใช่ รอทั้งวันแล้วเราก็จะได้เจอ ได้ถ่ายรูปกับน้อง สักครั้งหนึ่ง ถ่ายพันรูปก็อาจจะได้สักรูปหนึ่ง
แล้วมีคนข้างหลังเป็นไงคะ ข้างหลังคะ
เนี่ยคนข้างหลังนี่เป็นไง
ครับ
เป็นไงคะ เจอน้องหลามวานเป็นไงคะได้ถ่ายคู่ไหมคะ
ได้ถ่ายคู่กับอันนี้ป่ะ
อะไร อันนี้เออ
อันนี้
น้องว่ายหนีเจ้า
จะร้องไห้ครับ
ทำไมคะ
เขาไม่ยอมมา ผมใช่
ไม่เอามา
ผมอยู่อยากจะถ่ายรูป เขาไม่มา ผมก็ถอยหลังเขาก็จะมา
<laughs> เขิน หลามวานที่นี่ค่อนข้างเขิน
เขินหนุ่ม
เขินหนุ่มเพราะฉะนั้นซื้อกินง่ายกว่าเลยถ่ายรูปอ่ะคู่ไหนถ่ายรูปคู่คู่กับหลามวานค่ะ
เขินหนุ่ม เกิน มาถ่ายคู่หน่อย
คู่กับหลามวาน เออ ชัดเลย
มาแล้ว
<laughs> มาแล้ว
แล้ว
โอเค เป็นไงบ้าง เมื่อกี้เราเจอหลามวานตัวจริงเสียงจริง
เฮ้ยใหญ่มากอะคือเราเห็นในในเว็บในอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือมันก็ดูใหญ่แล้วแต่พอมาเห็นตัวจริงอะคือมันมันกว้างมันใหญ่ประมาณเท่าไหร่อะประมาณกี่เมตรนะเป็นสิบปะ
สี่สิบ
สี่สิบเมตร
ใช่ไหม
เออประมาณนั้นนะแต่ว่าไม่รู้อะเออกี่เมตรแต่ว่ารู้ว่าใหญ่มากแล้วก็อลังการงานสร้างมากแล้วคือตอนเนี้ยคือเขาว่ายมาให้เราดูใกล้ๆแบบเออ
เออ
เราไม่เคยคิดเนาะว่าคือเราไม่ได้นับดำน้ำอะเราไม่รู้ว่า เฮ้ยมันในโลกใต้น้ำเนี่ยมันมหัศจรรย์นะน้องออยเนาะ
ใช่
เออ
นะก็ก็ถือว่าโอ้โหคุ้มค่าแต่เดี๋ยวเราจะไปเก็บบางช็อตนะเรายังมีเวลาอยู่แต่ตอนนี้ไปดูโลมาก่อนช็อตที่อยากเก็บคือเป็นตู้ปลาใหญ่ๆแล้วมีหลามวานว่ายตรงกลาง
อ๋อโอเค
อ่าโอเคอ่ะ
เอ้ยมันมีด้วยเหรอเมื่อกี้
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปก่อน
โอเค
โอเคจบเรียบร้อยแล้วนะคะโลมาโชว์นะโลมามีประมาณเท่าไหร่นะสี่สี่ตัวใช่ไหมเออสี่ห้าตัวเขาก็น่ารักมากแล้วเขาก็เก่งนะแล้วก็มีแบบ หยิบของอ่ะชอบช็อตที่แบบว่าเออคนเลี้ยงอะปาของไปแล้วเขาหยิบอะแล้วเขาใช้คีบหยิบแล้วก็อย่างเงี้ย วิ่งออกมาแล้วคืนอย่างเงี้ยน่ารักเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากนะคะโอเคไปกันค่ะยังมีอีกหลายโซนนะ <sighs> สวยเอ้ยตรงนี้เป็นทะเลนี่ ขับรถมาถึงแล้วนะคะ ให้สังเกตดีๆ มันจะมีจุดจอดรถอยู่ทางซ้ายมือค่ะ แล้วก็จะเป็นสะพานยาวๆแบบนี้ ก็ถามเขาว่าที่นี่คือที่ไหน เขาบอกว่าคู่รักนิยมมาถ่ายรูปกันที่สะพานแห่งนี้ แล้วก็จะมีหินรูปหัวใจด้วย แต่ดูตรงเนี้ยยังไม่เห็น ต้องขับรถไปฝั่งตรงข้ามแล้วถึงจะเห็นว่ามันจะมีหินรูปหัวใจด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คดูสิคนเต็มไปหมดเลย มายืนถ่ายกันตอนเนี้ยบ่ายสามเนี่ย
How do you say hello in Thailand again?
สวัสดีค่ะ
Sawadika, yes.
สวัสดีครับ
Sawadika. <laughs>
Yeah, it's your restaurant, right?
Yes, it is.
Uh-huh. Okay, invite people to come to your
<laughs> Sure, everyone from Thailand, come to Fiji.
<laughs> Fiji Okinawa.
<laughs> Yeah, Fiji in Okinawa.
<laughs>
<laughs>
เราได้กินอาหารฟิจิ
อาหารฟิจิเมื่อกี้นะคะขอเมานิดนึงค่ะคุณพลอยบอกว่าโอ๊ยอยากกินของหวานก็ดีนะแต่พอเปิดเมนูอืมทาโก้แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ของหวาน
<laughs> ของหวาน
ของว่างของว่าง
ของหวานจ้า
เออแล้วตรงเนี้ยร้านเนี้ยวิวดีมากค่ะ เพราะว่าเรานั่งตรงชั้นสองเนาะแล้วมันก็จะเห็นสะพานแห่งความรัก
ใช่ค่ะเห็นหรือเปล่าความรัก
อ่า เห็นเห็นแต่สะพาน
เห็นความรักไหมคะอ๋อข้างหลังนี่ไม่ได้
เห็นแต่สะพาน
อ่า
อ่าวิวสวยค่ะอ่าเดี๋ยวพักกันก่อนกินอะไรกันก่อนนะคะ ร้านฟิจิเนาะก็เป็นชาวเกาะเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กนะคะ แล้วก็เป็นนี่เลยคาเฟ่ลาเต้นะคะ มีใบใบอะไรเนี่ยพลูด่างมาด้วย
ผู้ด่าง อืม
เออน่ารักดีร้านก็จะอยู่แบบขับขึ้นเขามานิดนึงแล้วเราก็จะได้เห็นวิวของสะพานแล้วก็ชายหาดตรงนี้น่าเล่นมากเลยอ่ะอยากไปเล่นชายหาดจังเลย
พอค่ะคุณพอ
ทำไมอะคะอยากเล่นชายหาดอะคะโอเคมาเดี๋ยวเรากินขนม
อ่ะลองชิมหน่อยไหมคะอร่อยไหม
มาชิมเลยเหรอคะ
ค่ะ
ขอชิมเล็กๆเลยนะคะ
ค่ะ
ชิมใหญ่ๆเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเปลือง
<laughs> นี่ค่ะ อืม อืมอืมอืมอร่อย
เพิ่งเห็นว่ามันไม่ใช่ชีสเค้กอย่างเดียวนะมันมีแครกเกอร์อยู่ข้างล่างมันเหมือนแบบบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีอะ
ถูก มันมีแครกเกอร์
เออ
อยู่ข้างล่างนิดนึง แต่ว่าความเขาเรียกว่าอะไรคำแรกอ่ะ อร่อย อร่อยเลยแหละ อร่อยมากอืม
ละมุนลิ้น
ละมุนจริงๆ
เฮ้ยกินบ้างดิกินเดียวได้ไง
ไม่ให้
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ถึงแล้วเหรอคะ
ถึงแล้วครับ
อันนั้นคือหัวใจ
Hard Rock หัวหินหัวใจครับ
ต้องถ่ายตรงไหนคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันต้องน่าจะต้องลองไปหามุมที่
<laughs> อึบกระโดด ชายหาด โอ้ยทรายเยอะตรงนี้ตรงนี้น่าเล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำอีกแล้วเหรอ นี้มาที่ Hard Rock นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหินสองก้อน ถ้าสังเกตดีๆ มันจะเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ถ้าน้ำมันลงไปกว่านี้อีกหน่อยอ่ะมันจะเป็นแบบหัวใจคว่ำอีกใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ตามป้ายอ่ะแต่ตอนเนี้ยมันมองไม่เห็นเพราะว่าน้ำขึ้นมาแต่ว่าบริเวณเนี้ยคือน้ำใสมาก แล้วก็เอ่อมีคนตกปลาด้วยเขาบอกโอกินาว่าสามารถแบบตกปลาได้ตามชายหาดใช่ป่ะเออสวยดีอ่ะเดี๋ยวเดินไปดู แต่ทรายที่เนี้ยมันมันไม่ค่อยแข็งนะ มันจมเท้าจมเลยอ่ะ มีแต่คู่รักมาทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้แต่น้ำใสจังเลยอ่ะ ถ้ามีแดดนิดนึงนี่คือจะแบบใสมากเวอร์นะ ขนาดนี้คือห้าโมงเย็นแล้วอ่ะ ก็ยังใสอยู่ เป็นนี่แหละมาโอกินาวาแลนด์มาร์คถ่ายได้ แล้วก็มีอีกหลายที่ที่อยู่บริเวณนี้อะไรเงี้ย <laughs> เป็นไรคะคุณเป็นไรคะทรายดูดทรายจมเหรอคะอ่ะเดินเดินเดินเหงา
หาหอยหาปูที่หินหัวใจ
มาหาคู่ได้ไหม
เอาหน่ามาหาหัวใจละเพราะฉะนั้น
ตามหาหัวใจ หัวใจจมน้ำ ไป เราขับรถมาถึงกันแล้วนะคะ อูมิคาจิเทเรสนะคะ โอ้ยตรงเนี้ยมันสวยมากเลย มันจะเป็นแบบจุดชมวิว แล้วดูสิ ทะเลตอนนี้คือมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง ลมเย็นสบายมากเลย อากาศตอนนี้เย็นอีกแล้วอ่ะ เออก็เราตรงนี้รู้สึกว่า car park จะจอดฟรีด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังของเราพอเดินลงมามันจะเป็นหาด หาดแบบนี้ก็จะมีก้อนหินก้อนเนี้ย ไปเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันก็ได้ มันก็จะมีก้อนหินเออ มันก็จะมีหินก้อนนี้ที่เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี outlet ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยตอนนี้พอ เก้าโมงยี่สิบ นะคะ ทุกคนก็มาจากไหนไม่รู้ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ มาถ่ายรูปกับหิน และก็คือตรงนี้ก็จะเป็นแบบแหล่ง ถ่ายรูปนะคะ เต็มหาดเลย เพราะฉะนั้นแนะนำถ้าอยากได้วิวที่แบบไม่มีคนนะคะ มาตั้งแต่ช่วงประมาณ แปดโมงเช้าเนาะ มีที่จอดรถสบายเลย ตอนนี้คือเต็มไปหมดเลย แต่ตรงนี้สวยมาก แนะนำว่าก่อนจะกลับบ้านนะ มาสนามบินอะไรเงี้ย ให้แวะมา เพราะมันใกล้กับสนามบินนาฮะแอร์พอร์ตมากค่ะนี่เราต้องเคาะกระดิ่งด้วยจ้า เคาะระฆังจ้า ตรงนี้นะคะมันมีความเป็นซานโตรินีอยู่นะ เพราะว่าเขาจะแต่งเป็นแบบสีฟ้าๆ แล้วก็เห็นวิวทะเลสวยๆนะคะ ก็เป็นนั่นแหละเป็นจุดเช็คอินก่อนที่เราจะไปสนามบินกันนะคะ เออตรงนี้สวยมากเลยอะ เออคืออากาศที่เนี่ย คือตอนเช้าๆมันจะอากาศเย็นเนาะ แต่พอสักพักนึงอะมันจะค่อนข้างที่จะร้อน เพราะฉะนั้นก็เอาเสื้อแขนยาวมาสักตัวก็สบายๆเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วคนมาเยอะโอเค แต่ว่าเขาอะเปิดประมาณ สิบโมง แถวเนี้ยมันจะเปิดประมาณ สิบโมง เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินข้าว หรือจะไปคาเฟ่ที่มันเปิดอะมันจะอยู่ใน outlet มันจะอยู่ใกล้ๆกัน เป็นเวิร์กเลย ตรงนี้สวย ถ่ายรูปได้ ตอนนี้เรากำลังคุยว่าหลังจากที่เรามาโอกินาวาแล้วเราเจออะไรกันบ้าง
อ่าฮะไล่มาก่อนเลย
สิ่งที่เราเจอคือ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดเอางี้ดีกว่าถามถามคุณพลอยดีกว่าประทับใจอะไรมากสุด
ฉันตกใจมากว่าผู้คนที่อยู่เมืองนี้หน้าตาดีมาก สวยหล่อ ผู้ชายเมื่อกี้คือยืนตัดหญ้าอยู่ก็หล่อ
เดี๋ยวก่อนค่ะไอ้ที่สวยหล่ออ่ะไม่ได้คนแก่นะคะ
เออ
เด็กค่ะ
เด็กวัยรุ่นเลยอ่ะ คือวัยรุ่นทั้งเมือง โอกินาวาคือแบบสวยหล่อทั้งเมืองเลย แล้วก็คือเมื่อคืนเราก็ถามอะเนาะว่าแบบเป็นคนโอกินาวาหรือเปล่า เขาบอกว่าเขามาเที่ยว เออ
และ friendly ด้วย
ใช่
ที่สำคัญคือทุกคน friendly hi แบบ say hi ตลอด
เออ ทุกคน friendly ไม่เหมือนแบบ
น่ารัก
feel ไปโตเกียว ทุกคนจะต่างคนต่างทำงานใช่ปะแต่อันนี้ก็คือแบบเป็นยังไงบ้าง โอ้ย you cute cute นะแบบเอออะไรเงี้ยเข้ามาคุยเออ
คาวาอี้คาวาอี้
แล้วคนก็อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญคือตอนแรกอะถ้าเป็นญี่ปุ่นในโตเกียว
<laughs>
เกียวโตอะไรต่างๆอะใช่ไหมจะพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่แต่ที่นี่คือเขาพูดภาษาอังกฤษแบบ
ค่ะ
speak English แบบนักท่องเที่ยวคุยกับเขาได้เลยสบาย และอีกหนึ่งที่ที่ห้ามพลาดก่อนที่เราจะกลับเมืองไทยนั่นก็คือ Outlet ค่ะ โอชิบีนานะคะ ก็เป็น Outlet ที่มีความพิเศษตรงที่ว่ามีแบรนด์เนมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gucci นะคะเอ่อมีโค้ชมี Armani ซึ่งปกติแล้ว Outlet ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมี Outlet แบรนด์เนมค่ะ แต่เนี้ยมีทั้งแบรนด์เนมด้วยนะ แล้วก็มีทั้งแบบว่าแบรนด์ธรรมดาปกตินะคะ รองเท้าต่างๆ แล้วถือว่าแบบลดเยอะมาก มีโค้ชนะคะเอ่อแล้วก็มี เอ บี ซี ที่เป็นขายรองเท้า แล้วก็มีร้านอาหารด้วย ก็เป็นจุดที่ควรแวะนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้าน ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับไปที่สนามบินนะคะ ซึ่งใกล้กับสนามบินมาก แล้วก็รถที่เราเช่ามาเนี่ย เต็นท์รถอะอยู่ห่างจากที่นี่แค่ สี่ นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ค่อยๆช้อปปิ้งไปแล้วก็เอารถไปคืน พอเราเอารถไปคืนแล้วเนี่ย ก็จะมีเอ่อเต็นท์รถเขาก็จะขับรถมาส่งเราที่สนามบินนะคะ สบายมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ไปไปมามาสงสัยว่าจะมีคนเสร็จกุชชี่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูสิ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ Air Asia Flight ของเราเนี่ยก็ออกประมาณ สามโมงห้าสิบห้า นะคะ ก็มาเร็วนิดนึงก็ดีค่ะ เผื่อเวลาสัก สอง ชั่วโมง เพราะว่าจำนวนคนที่กลับกรุงเทพก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสะดวกมากเลยคือเอ่อคือรถเรียบร้อย แล้วที่คืนรถที่เติมน้ำมันอยู่ใกล้กันมาก แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินอีก เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน easy มากเลยนะคะไปเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกันค่ะ อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเครื่องจะออกประมาณสามโมงห้าสิบห้าใช่ไหม ก็สบายๆ พอถึงเมืองไทยก็ทุ่มนิดๆเองนะคะ ถือว่า flight ของ Air Asia เนี่ยเวลาดีมากเลย ตอนมาก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ยก็บ่ายสามเนาะ แล้วก็สามารถที่เที่ยวตอนกลางคืนได้พักผ่อนหนึ่งคืน แล้วก็เที่ยวต่อยาวๆทริปนี้เราใช้เวลา สี่ วัน สาม คืนกำลังสบายๆ แล้วก็เช่ารถขับเองก็สนุกดีถือว่าโอกินาวาเนี่ยมีอะไรให้เราเที่ยวเยอะ แล้วก็เที่ยวง่ายไม่ยากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันกรุงเทพ
การเดินทางไปโอกินาวาง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเราบินไปกับสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะ ซึ่งเขาเปิดเส้นทางบินตรงกรุงเทพโอกินาวาแล้วก็มี สี่ เที่ยวบินต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ จะทำการบินระหว่างวันอังคาร พฤหัส เสาร์และอาทิตย์ flight บินเวลาดีมากเลย ออกเดินทางจากดอนเมือง แปดโมง ถึงโอกินาวา สองโมงห้าสิบห้า ก็เที่ยวได้เลย และ flight กลับก็เวลาดีเช่นเดียวกันค่ะ สบายๆไม่รีบร้อน ถ้าใครอยากไปโอกินาวาแนะนำสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ